เชิญแฮปสวัสดีสวีดัตเพื่อนๆวันนี้มีลูกออสเข้าบ้าน ทำอะไรอยู่ฮะ
ลำอยู่พี่
มึงไม่ลำสิทำงานดีกว่าฮะสวัสดีน้องนิวด้วยสวัสดี เอฟ ซี ด้วยสถานที่ตั้งที่ไหนครับน้องนิวขอรับชมคลิปนะครับสถานที่ตั้งนะครับเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพระรามสองเองนะจ๊ะหรือตรงข้ามเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบนะครับวันนี้เรามีลูกออสเข้าบ้านดูทะเบียนซะก่อน น้องกำไรเห็นไหม สามสี่เจ็ดสองก็เป็นเก้าเก้าเจ็ด ไม่ใช่เดี๋ยวเก้าแปดก็เป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดหนึ่งแปดเฮ้ยก็เป็นเก้าเหมือนกันแล้วเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับผลผลรวมดีคิดบวกได้บวกครับน้องนิว <coughs> วันนี้ครับผมเรามีรถบ้านนะครับมานำเสนออีกหนึ่งคันเพื่อนๆวันนี้เรามีเป็นลูกออสนะฮะเป็นปี สองพันสิบ นะครับจุดเด่นคันนี้ก็คือว่าเป็น สองพันสิบ ที่เป็น minor change แล้วนะไฟท้ายจะเป็นสามขีดละนะครับถ้าตัวธรรมดาจะเป็นไฟท้ายแดงอยู่ แล้วตัวนี้เป็นล้อแม็กสิบห้านิ้ว ซี อี ยี่สิบแปด ด้วยนะครับแล้วก็มีตัดหมอกด้านล่างด้วยตัวนี้เป็นตัว E นะจ๊ะไม่ใช่ตัว J นะตัว J จะเป็นมือหมุนนะครับ สวยนะเนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้นะครับริ้วรอยก็นะครับแทบไม่ค่อยมีเลยสีประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น นะครับไฟท้ายสวยนะอย่างที่บอกเลยเพื่อนๆ Minor Change จะเป็นสามขีดล่างแล้วนะฮะถ้าตัวธรรมดาเนี่ยสีแดงจะอยู่ข้างบนนะครับอันนั้นเป็น อันนั้นเป็นตัวศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สองพันสิบนะครับแล้วสิบปลายๆเนี่ยกับสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นโฉมนี้ละนะครับเพื่อนๆน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะจ๊ะ โลโก้สวยนะครับเป็นตัว E นะครับ แล้วก็ไฟท้ายก็ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ เนี่ยสีก็สวยนะเนี่ยนะครับ คิ้วนะครับแล้วก็พวกหลังคาอะไรพวกเนี้ยโดยรวมก็ถือว่ายังดูดีอยู่เลยนะครับแล้วก็ไม่แพงด้วยแสนตุยๆเพื่อนๆนะครับล้อแม็กเนี่ยงานออโต้อีกแล้วนะครับสวยๆเลยดิสเบรกหน้าด้วยนะครับ ไฟหน้าก็ยังสวยงามอยู่สรุปคือคันนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรละมาดูภายในดีกว่าฮะ เฮ้ยโอ้คันนี้กระจกใสมากเลยน้องนิว นี่ทะลุได้เลยนะเนี่ย <laughs> เอาเปิดกระจกไว้อยู่เหรอ แผงประตูสวยสะอาดนะครับสวิตช์กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับภายในก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับเบาะผ้าก็ไม่มีขาดนะครับเป็นตัวเริ่มต้นเขาเลย รถติดชึ่งนะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยเพราะเป็นตัว E นะจ๊ะเบาะก็ไม่มีขาดพวงมาลัยก็สวยงามนะครับที่สำคัญคือมีหน้าจอ Android ให้ด้วยนะครับไม่ถอดนะจ๊ะมายังไงก็ไปอย่างนั้นเลยนะครับที่นี่ไม่มีนโยบายถอดของลูกค้านะจ๊ะไปฝั่งนู้นกันนี่ครับแผงประตูก็สวยสะอาดนะครับซอกมุมเดิมนะครับแล้วก็คอนโซลก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ นี่ครับช่องช่องแอร์เนี่ยถือว่าโอเคนะนี่ครับหน้าจอที่บอกนะเพื่อนๆนะก็สวยสะอาดนะครับ เป็น Android ด้วยนะครับแล้วก็หัวเกียร์ออโต้ช่องเก็บของนะครับเบาะก็ยังไม่มีขาดนะแต่อย่างใด แถวที่สองนะครับก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะเดี๋ยวจะมืดละ นะครับเบาะผ้าก็ยังสะอาดอยู่นะครับเบาะผ้าด้านหน้าด้านหลังก็ยังไม่มีขาดนะครับ มุมหัวหมอนเรียบร้อยนะครับ สวยงามจริงๆนะจ๊ะเฮ้ยโอเคนะเนี่ยเพื่อนๆภาษีหกเก้านะนะครับ นะครับต่อแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มาติดไว้นะฮะ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะ แบตเตอรี่นี่คือ เดือนสี่หกแปดเฮ้ยเพิ่งจะเมษายนนี่พฤษภามิถุนายนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาอ๋อเพิ่งจะหกเดือนเอง คันหน้าสวยนะครับ ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็ไม่ติดแก๊สด้วยนะเป็นน้ำมันนะครับเครื่อง วี วี ที ไอ สวยงามฝากระโปรงเดิม อ่ะโชว์ตัวสักหนึ่งรอบ โหไม่แพงเลยเพื่อนๆคันนี้ แสนกว่าบาทเองนะฮะคันนี้น่าจะแสนสามแสนสามเก้านะถ้าผมจะไม่ผิดนะเพื่อนๆนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับ นี่ฮะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆกับ Toyota Vios ปี สองพันสิบ นะครับ ในเล่มน่าจะมือที่สองหรือมือแรกนะผมจะไม่ผิดนะเพื่อนๆนะต้องขอโทษทีรถเยอะจริงๆนะฮะแปดสิบเก้าสิบคันบางทีจำไม่ได้จริงๆนะฮะแต่สวยครับรถเรียบร้อยมากๆไม่มีชนหนักจมน้ำบอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้นะฮะรถสวยๆเลยออกรถ หนึ่งพัน บาทนะเพื่อนๆก็ได้ Vios ไปครอบครองแล้วนะจ๊ะผ่อน สามสี่ พันหนึ่งสบายๆเลยนะครับกันแดดกันฝนนะครับกันลมได้ด้วยนี่ฮะกลับมาแล้ว ออกรถ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ได้ Vios เท่ๆ หนึ่งคันไปใช้แล้วนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับชื่อช่อง พี พี Auto Car Channel นะจ๊ะในช่อง YouTube เป็นกำลังใจพวกเรานะครับเราจะได้นำรถสวยๆดีๆถูกๆเนี่ยเอามาฝาก เอฟ ซี กันนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย